เรื่องมีอยู่ว่า
วันนี้เลดี้จะพาทุกคนย้อนไปช่วงสเปนศตวรรษที่ 16 ท่ามกลางวังวนแห่งอำนาจ การหักหลังและความลับของราชสำนัก มีหญิงสาวผู้หนึ่งที่ถูกจดจำในประวัติศาสตร์ เธอคืออนาเดอเมนโดซา หญิงงามผู้มีตาเพียงข้างเดียว แต่กลับสะกดใจทั้งราชสำนักด้วยเสน่ห์ลึกลับ จนกลายเป็นตำนานแห่งความรัก อำนาจ และโศกนาฏกรรม อนาเดอเมนโดซา ทีเดราเซอร์ดา เกิดปี 1540 ในเมืองกัวดาลาฮารา ประเทศสเปน เธอเกิดมาในตระกูลใหญ่ ตระกูลเมนโดซา ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลที่ทรงอำนาจที่สุดของสเปนยุคนั้น มีทั้งบรรดาศักดิ์ เกียรติ และความมั่งคั่งเต็มมือ ตั้งแต่เล็ก อันนาก็ถูกเลี้ยงดูมาในฐานะลูกสาวผู้ดี ต้องเรียนรู้ทั้งศาสนา การวางตัวในราชสำนัก ดนตรี การเต้นรำ รวมถึงวรรณกรรม เรียกได้ว่าเป็นการศึกษาแบบลูกสาวชนชั้นสูงของสเปนในยุคทองเลยทีเดียว แต่ชีวิตเธอกลับเจอเรื่องที่โชคร้ายที่สุด เธอเสียตาข้างหนึ่งไป เรื่องนี้ไม่มีการบันทึกแน่ชัด บางแหล่งบอกว่าเพราะเธอดวลดาบตอนเล่นกับเพื่อนผู้ชาย บางแหล่งบอกว่าอุบัติเหตุ แต่ไม่ว่าเพราะอะไร มันกลายเป็นเอกลักษณ์ติดตัวเธอไปตลอดชีวิต เธอถูกเรียกว่า ลาตวยตา แปลว่าหญิงตาเดียว แต่ขอบอกเลยว่า แม้จะมีตาเดียว เธอกลับสวยและสง่างาม จนใครๆก็หลงใหล พออายุ 12 ปี อันนาก็ถูกจับแต่งงานตามประเพณีตระกูลผู้ดี โดยสามีคือ รุยโกเมสเดอซิลวา เจ้าชายแห่งเอโบลี คนสนิทของกษัตริย์ฟิลิปที่สองแห่งสเปน เขาเป็นขุนนางชาวโปรตุเกสที่มารับใช้สเปน การแต่งงานนี้ไม่ใช่เรื่องรักหรอก แต่เป็นเกมการเมืองเพื่อเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างตระกูล อันนาในวัยสาวขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในหญิงงามที่สุดในราชสำนักสเปน เธอไม่ใช่สาวเรียบร้อยอย่างเดียว แต่ยังมีความมั่นใจ เฉลียวฉลาด และกล้าพูดกล้าแสดงออก ทำให้เธอโดดเด่นในทุกงานเลี้ยง รุยนี่ถือว่ารักครอบครัวนะ ถึงจะเป็นการแต่งแบบการเมือง แต่เขาก็ให้เกียรติภรรยา ไม่ได้กดขี่อันนาเหมือนสามีขุนนางบางคนในยุคนั้น แถมยังพาอันนาเข้าสังคมสูงของสเปนอีก ทั้งคู่มีลูกกันเยอะมาก ถึง 10 คนเลยทีเดียว ซึ่งก็ทำให้อันนาได้ชื่อว่าไม่ใช่แค่สวย แต่ยังเป็นคุณแม่ผู้ทรงอิทธิพลในราชสำนักอีกด้วย แต่ที่แซ่บคืออันนาไม่ได้เป็นแค่คุณหญิงคุณนายผู้เลี้ยงลูกนะ เธอยังคงใช้ชีวิตหรูหรา ฟู่ฟ้า รักแฟชั่น เข้าสังคม และค่อยๆ แสดงให้เห็นว่า เธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาด กล้าแสดงออก และมีเสน่ห์ดึงดูดใจคนรอบข้าง เรื่องร้ายเกิดกับเธอ รุยโกเมสเสียชีวิต ปี 1573 แหล่งประวัติศาสตร์ระบุว่าเขาป่วยหลายโรคเรื้อรัง และเสียชีวิตด้วยสุขภาพไม่แข็งแรง แต่การตายของเขาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอานาเลยนะ เพราะหลังจากนี้เธอก็ต้องยืนหยัดในราชสำนักด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้อันนาเป็นแค่ภรรยาคนทรงอิทธิพล แต่พอสามีไม่อยู่แล้ว เธอเองก็มีชื่อเสียง มีลูกเยอะ และยังสวยลึกลับสะกดคนอยู่ทำให้เธอกลายเป็นคนที่ใครๆก็จับตา เธอไม่ใช่หญิงม่ายที่เก็บตัวเงียบๆนะ เริ่มมีข่าวลือว่าอันนามีความสัมพันธ์กับอันโตนิโอเปเรส คนสนิทของพระราชา รัฐมนตรีหนุ่มรูปหล่อที่เป็นคนโปรดของพระเจ้าฟิลิปที่สอง เปเรสเองก็แซบเพราะเขาเล่นการเมืองเบื้องหลัง เก่งเรื่องอิทธิพลและเล่ห์เหลี่ยม ทั้งคู่เป็นมากกว่าเพื่อนร่วมการเมือง มีเรื่องซุบซิบเรื่องการแอบรัก การเขียนจดหมายหากัน ไปจนถึงการร่วมมือวางแผนทางการเมือง มีเรื่องลับเกี่ยวกับการลอบสังหารดอนฮวนเดอเอสโกเบโด รัฐมนตรีคู่แข่ง เปเรสเกี่ยวข้องโดยตรง อันนาก็ถูกกล่าวหาว่าให้ความช่วยเหลือทางลับหรือรู้เห็นเหตุการณ์ แผนการกับอันโตนิโอเปเรส สร้างพันธมิตรทางการเมือง ทั้งคู่ร่วมมือกับกลุ่มขุนนางที่สนับสนุนอำนาจของตนเอง ควบคุมราชสำนักจากเบื้องหลัง ทั้งคู่ใช้ความใกล้ชิดกับพระเจ้าฟิลิปที่สองเพื่อเข้าถึงข้อมูลลับ วางแผนและปรับสมดุลอำนาจให้ตนเองได้ประโยชน์ การสื่อสารลับ มีจดหมายและผู้ส่งข่าวที่ทำให้ทั้งคู่คุมเกมได้ โดยไม่ต้องปรากฏตัว แผนทั้งหมดทำให้ราชสำนักเริ่มระแวง ตอนแรกพระเจ้าฟิลิปที่สองเปิดใจรับอนา เห็นเป็นสตรีผู้สง่างาม รวมถึงให้เกียรติสามีที่เป็นคนสนิทด้วย แต่พออันโตนิโอเปเรสเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยความระแวงเรื่องอำนาจ
อานาถูกกล่าวหาว่ารู้เห็นการลอบสังหารคนสำคัญทางการเมือง ดอนยวงเดเอสโกเบโด เป็นข้าราชบริพารชาวสเปนในศตวรรษที่ 16 เขาเป็นเลขาส่วนตัวของดอนยวงออฟออสเตรีย น้องต่างแม่ของกษัตริย์ฟิลิปที่สองแห่งสเปน ผู้มีชื่อเสียงจากชัยชนะในยุทธการเลปันโตร คศ 1571 สาเหตุการตายของเอสโกเบโด เขาถูกลอบสังหารในกรุงมาดริดปีคศ 1578 เขาถูกแทงหลายครั้งโดยกลุ่มนักฆ่าที่ซุ่มรออยู่ใกล้บ้านของเขา การฆาตกรรมครั้งนี้เชื่อมโยงกับการเมืองในราชสำนัก โดยเฉพาะการขัดแย้งระหว่างเอสโกเบโด ซึ่งภักดีต่อดอนยวงออฟออสเตรีย กับแอนโทนิโอเปเรส ข้าราชการคนสนิทของกษัตริย์ฟิลิปที่สอง มีหลักฐานบางส่วนบ่งชี้ว่ากษัตริย์ฟิลิปที่สองอาจรู้เห็น หรืออย่างน้อยก็อนุญาตให้มีการกำจัดเขา เนื่องจากเกรงว่าเอสโกเบโดกำลังเปิดโปงหรือแทรกแซงเรื่องลับบางอย่างในราชสำนัก ทำไมฟิลิปที่สองเลือกที่จะขังเธอ เพราะแอนนาเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวย ทั้งฉลาด มีเสน่ห์ดึงดูดผู้ชายในวังเยอะมาก คือคนแบบนี้อยู่ในวังแล้ว น่ากลัวสำหรับกษัตริย์เพราะอาจปั่นเกมการเมืองได้ง่าย ตอนสามีเธอยังอยู่ อานาก็มีบารมีสูงอยู่แล้ว แต่พอสามีตาย เธอกลับยังคงเป็นตัวละครเด่นในวัง บวกไปจับมือกับเปเรสอีก ฟิลิปที่สองก็ยิ่งไม่ไว้ใจ เพราะมันเหมือนกำลังสร้างอำนาจใหม่ขึ้นมาแข่ง แถมทั้งรู้ความลับเยอะอีก ไปสนิทกับคนที่ไม่น่าไว้ใจ เลยกลายเป็นภัยต่อราชบัลลังก์ จุดจบของทั้งสอง หลังจากคดีลอบฆ่าดอนยวงเดเอสโกเบโดถูกไต่สวน ทุกสายตาก็มองไปที่เปเรสนี่แหละ ว่าเป็นคนวางแผน ฟิลิปที่สองเองก็เริ่มไม่ไว้ใจสุดๆ แต่เพราะเปเรสเคยเป็นคนโปรด เลยไม่ได้โดนฆ่าทันทีตอนแรก เปเรสยังรอดเพราะมีเส้นสาย แถมรู้ความลับเยอะ กษัตริย์ก็ไม่อยากให้เรื่องแดง แต่พอเรื่องมันบานปลาย บวกคนเริ่มซุบซิบ ฟิลิปที่สองก็เลยสั่งจับเปเรสเข้าคุก แต่เปเรสหนีออกมาได้ เขาหนีไปฝรั่งเศส แล้วใช้ชีวิตเป็นตัวละครลี้ภัยการเมืองไปเขียนหนังสือแฉสเปนซะอีก จากขุนนางคนโปรด กลายเป็นศัตรูของกษัตริย์ฟิลิปที่สองไปเลย ส่วนอันนา ตอนแรกไม่ได้ขังในคุกจริง แต่ถูกกักบริเวณอยู่ที่คฤหาสน์ของตัวเอง เหมือน House Arrest หรูๆ แต่ไม่มีอิสระ เธอเคยเป็นสาวแซ่บที่มีคนห้อมล้อม แต่พอถูกกักก็กลายเป็นหญิงม่ายเหงาๆ ที่ถูกตัดขาดจากสังคม สุขภาพเธอก็ค่อยๆ แย่ลงเพราะความเครียด เพราะไม่ได้ออกไปไหนเหมือนเมื่อก่อน อันนาใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นเรื่อยๆ มาหลายปี จนกลายเป็นเหมือนคนถูกลืม สุดท้ายเธอก็ตายในสภาพที่เงียบเหงา ไม่มีเกียรติยศเหมือนเมื่อก่อน ทั้งๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจและเสน่ห์ที่สุดคนหนึ่งในสเปน เธอตายตอนอายุประมาณ 52 ปี ปี ค.ศ. 1592 ชีวิตแสนเศร้าของเธอ ความทะเยอทะยานอยากอยู่จุดสูงสุด แต่ไปไม่เป็นดังหวัง ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เจอกัน EP หน้านะ